ณัฐธิดาเคาะประตูเบาๆ เธอยืนรอให้เจ้าของห้องมาเปิด นานพอสมควรกว่าประตูจะเปิดออก เธอมีปัญหาทางหูหรือไง ถึงไม่ได้ยินเสียงเคาะประตู อะไรของคุณ พรรณนิภาพูดพลางผละถอยหลังด้วยความตกใจ เมื่อสายตาประทะกับสายตาโกรธเกรี้ยว อยากเป็นเมียฉันไม่ใช่เหรอ แล้วถอยหนีทำไมล่ะ ภายใต้บรรยากาศที่อึดอัด พรรณนิภาทำตัวไม่ถูก เธอถอยหนีจนชิดผนัง โดยมีณัฐธิดาก้าวเท้าตามมาติดๆ หญิงสาวผู้มาเยือนใช้มือข้างหนึ่งยันผนังเอาไว้ พรรณนิภาเหมือนถูกจองจำใต้ร่างสูง พูดพลางเบนหน้าหนี พร้อมหลับตาด้วยความกลัว ฉันไม่ได้อยากเป็นเมียคุณ แล้วเธอทำตามม้าฉันทำไม ก็หนู ไม่รู้ แล้วตอนนี้คุณต้องการอะไร ฉันเหรอ ฉันก็ต้องการ คนร่างสูง ลากเสียงยาว ก่อนจะก้มหน้าลงมาชิดใบหน้าที่ซีดเผือด เธอแอบยิ้มให้กับทีท่าคนตรงหน้าที่คงหลับตาปี ก่อนจะหันหลังเดินออกห้อง ปล่อยให้พรรณนิภายืนเอามือกุมอก กังวลใจกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันต่อไป นี่เธอคิดถูกหรือผิดกันแน่ ที่ไปรับปากคุณผู้หญิงแบบนั้น พรรณนิภาต้องตกใจเมื่อมีเสียงเปิดประตูขึ้นมาอีกครั้ง และตามมาด้วยเสียงจากคนที่ชะโงกเข้ามาแค่ส่วนหัว ลงไปทำอะไรให้ฉันกินด้วยนะ อย่าช้าล่ะ สิ้นเสียง ก็มีเสียงปิดประตูดังตึ้ง คนอะไรไม่มีมารยาท เธอบ่นไล่หลัง ก่อนจะจำใจเดินตามลงไปเพราะหน้าที่ ระหว่างที่ปลีเข้าครัว เธอก็เดินสวนกับคนร่างสูง ที่ในมือมีแก้วน้ำกับน้ำอัดลมขนาดกลาง สายตาที่มองจ้องขณะเดินผ่านเพียงเสี้ยววินาที ทำเอาพรรณนิภาถึงกับประหม่า มันเป็นสายตาที่เย่อหยิ่งและเหยียดหยาม คำพูดที่ดูถูกดูแควน มันฝังอยู่ในหัวจนพรรณนิภารู้สึกแย่ แต่เธอก็ทำได้เพียงเก็บมันเอาไว้ เวลาผ่านไปแค่15 นาที เกี๊ยวกุ้งก็ถูกเสิร์ฟถึงเตียง น่ากินจัง เธอนี่ทำอาหารเก่งนะ ณัฐธิดาลงจากเตียงด้วยความไว จัดการกับเกี๊ยวกุ้งตรงหน้าโดยไม่สนใจคนที่ยืนสำรวมอยู่ข้างๆ หืม อร่อยด้วยนะ ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ ฉันยังไม่ให้เธอไป เธอต้องรอชามไปเก็บ ณัฐธิดาออกคำสั่งดังเจ้าชีวิต ค่ะ เธอพูดเป็นแต่ขาขาหรือไง ทีเมื่อคืนพูดไม่หยุดปาก คุณคะเอาอีกค่ะ หนูทนไม่ไหวแล้ว ณัฐธิดาพูดพลางตักเกี๊ยวใส่ปากอย่างเอร็ดอร่อย โดยหารู้ไม่ว่า คำพูดล้อหยอกมันกลับสร้างความเจ็บปวดให้อีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว น้ำใสๆค่อยๆรินไหลลงสองแก้ม เธอทำได้เพียงยืนก้มหน้าหลบสายตา ไม่กล้าแม้แต่จะเช็ด เพราะเกรงอีกฝ่ายจะเห็น และอาจจะสร้างความไม่พอใจให้เธอก็เป็นได้ หญิงสาวยกชามซดเหมือนเด็ก ก่อนจะวางมันลง เอาไปเก็บได้แล้ว เธอออกคำสั่ง พลางเหลียวมามองคนหน้าสวย แต่หยดน้ำตาเล็กๆที่มันไหลมาเกาะอยู่ข้างๆแก้ม ก็ไม่สามารถลอดสายตาณัฐธิดาไปได้ เธอเอื้อมมือมาจับคางมนของพรรณิภา ให้หันมาเผชิญ เป็นอะไรร้องไห้ทำไม คนถูกถามนิ่งเงียบ ฉันถามว่าร้องไห้ทำไม เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ร้องไห้ อย่ามาโกหก จู่ๆน้ำตาที่กลั้นไว้ มันก็ไหลลงมาเหมือนเขื่อนแตก ยังจะร้องอีก รีบเอาชามไปเก็บ ฉันไม่อยากเห็นคนร้องไห้ พรรณิภาถือชามเดินออกจากห้อง โดยมีณัฐธิดามองตามหลังจนลับตา ทำไมเป็นคนอ่อนแอแบบนี้นะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้ ยายบื้อเอ้ย ในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ พรรณิภาตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อเข้าครัว สโหน่เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่า เมื่อคืนหนูนอนไม่หลับค่ะพี่พร ทำไมล่ะ มีคนกวนหรือเปล่านี่ เปล่าค่ะพี่ คงแปลกที่มั้งคะ อีกอย่างห้องมันก็กว้างเกินไป หนูไม่ชิน สองสาวสนทนากันระหว่างเตรียมอาหารเช้า แล้วเช้านี้ทำอะไรให้คุณทานล่ะ ข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ พี่พรช่วยแกะกระเทียมให้หนูที ได้เลยจ้า แม่ครัวคนใหม่ บนโต๊ะอาหาร เช้านี้อยู่กันครบ พร้อมหน้าพร้อมตา สี่คนพ่อแม่ลูก บุตรชายได้เริ่มการสนทนา เมื่อทุกคนทานมื้อเช้าเสร็จ อาซอสโหนทำข้าวต้มได้อร่อยกว่าพี่สมอีกนะครับเจ้ ณัฐบุตรเอ่ยแซว พลางเหล่ตามองพี่สาวคนสวย พร้อมยิ้มที่ยียวน ซึ่งฝั่งพี่สาวก็ชักสีหน้า ส่งสายตาเคืองตอบกลับมาเช่นกัน อาเซม วันนี้ลูกจะไปไหนหรือเปล่า ม้าอยากจะชวนไปบ้านอาเจกหน่อย เซมไม่ว่างครับม้า นัดไปดูหนังกับเพื่อน แล้วอาซันล่ะลูก ซันก็มีนัดกับเพื่อนค่ะม้า เอาให้แน่ ดารินพูดเหมือนรู้ทัน จะไปไหนก็ต้องพาน้องไปด้วยนะ อะไรคะม้า เซมก็บอกแล้วไง ว่าจะไปดูหนังกับเพื่อน ม้าไม่ได้หมายถึงอาเซม ม้าหมายถึงสโหนต่างหากล่ะ ม้าคะ ซันจะไปเดินช้อปปิ้งนะ ไม่ได้ไปเดินตลาดสด จะได้พาคนของม้าไปด้วย ทำพูดเข้า พาน้องไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่หน่อย ม้าคะ ไม่ต้องพูด ถ้าไม่พาน้องไปด้วย ม้าจะพาไปหาอาเจก เลือกเอา ก็ได้ค่ะ ณัฐธิดาจำนนด้วยเหตุผล ทันใดนั้น พรรณิภาก็เดินเข้ามาพร้อมขนมจานใหญ่ เธอค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะ อะไรจ๊ะสโหน กล้วยปิ้งค่ะคุณป้า กล้วยสุกอยู่หลังเรือน หนูเลยเอามาลองทำ ทานดูนะคะ ไม่อยากจะรู้ว่าบ้านเรามีต้นกล้วยด้วย ณัฐธิดาเอ่ยขึ้น ก็วันๆซันก็เอาแต่ทำงานทำงาน กลางคืนก็เที่ยว วันหยุดก็เที่ยว ซันจะเอาเวลาไหนมารู้ล่ะ แหม ตั้งแต่มีลูกสะใภ้จำเป็น มาก็เหน็บซันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเริ่มมีความสนุกสนาน และมีรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของหลายๆคน โดยเฉพาะดาริน ปกติแล้ว วันๆแทบไม่ได้คุยกับบุตรสาวด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี จะด้วยอะไรก็ช่าง เธอจะยื้อเวลาแบบนี้ไว้ให้นานที่สุด รีบขึ้นรถมาสิ เสียงพูดเหมือนเอ็ดดังมาจากในรถเมื่อพรรณิภาเดินมาหยุดยืนอยู่ข้างๆเหมือนทำตัวไม่ถูกที่ถูกทาง เธอก้มหน้ารีบเปิดประตูเข้ามานั่งเบาะด้านหลังคนขับทันที ใครบอกให้เธอไปนั่งด้านหลัง มานั่งข้างหน้าเดี๋ยวนี้ เธอออกคำสั่งแกบังคับ ซึ่งพรรณิภาก็ทำตาม วันหลังต้องมานั่งด้านหน้านะ จะได้ไม่เสียมารยาท ก็หนูกลัวคุณจะรำคาญนี่คะ คิดเองเออเองทั้งนั้น ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เธอพอจะว่างฟังไหม ค่ะ ค่ะนี่หมายถึงอะไร ค่ะ ค่ะอีกแล้ว ฉันรู้ว่าเธอคงเป็นคนไม่ชอบพูดมาก แต่บางครั้งก็ต้องพูดอะไรในใจออกมาบ้างนะ ไม่ใช่เอออห่อหมกแบบนี้ เข้าใจไหม ค่ะ ณัฐธิดาถอนหายใจยาว ก่อนจะหันมามองคนที่นั่งเงียบ สีหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่ทุกข์ร้อนอะไร ฉันถามจริงๆ เธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนก่อนไหม หรือเฉยๆ ค่ะ ค่ะอะไร โอ๊ย เธอจะกวนประสาทฉันไปถึงไหนเนี่ย ค่ะเนี่ยหมายถึงอะไร หนูเสียใจค่ะ ฉันก็คิดว่าเธอคงเสียใจแหละ ฉันขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับเธอไปนะ แล้วก็ขอโทษที่ทำรุนแรงกับเธอด้วย มีรอยช้ำหรือเปล่าล่ะ มีค่ะ แล้วเธออยากจะให้ฉันชดใช้อะไรก็บอก เธอเป็นฝ่ายเสียหายนะ บอกได้ ฉันมีเงินส่วนตัวไม่เกี่ยวกับม้า ไม่ค่ะ ไม่ค่ะหมายถึงอะไร คุณเป็นผู้หญิงยังไง หนูก็ไม่เสียหาย หนูก็ไม่ท้อง เออ คิดได้เนาะ ถ้าฉันทำคนท้องไปป่านนี้ลูกหลานฉันคงเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วล่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจมานะ ว่าทำไมต้องมาผูกมัดกันแบบนี้ ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่เรื่องปกติ มันก็แค่เรื่องเซ็ก มันไม่ได้เกิดจากความรัก มันแค่เกิดจากความใคร่ ฉันขอโทษนะที่ต้องพูดแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเธอจะเอายังไงต่อ เธอขยะแขยงไหมที่รู้ว่ามีอะไรกับผู้หญิงด้วยกัน ไม่ค่ะ ตอนนั้นหนูไม่รู้ตัว แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เธอรู้สึกยังไง ณัฐธิดาละมือจากพวงมาลัยข้างหนึ่ง ยื่นมากุมมืออีกฝ่ายแบบตั้งใจ พรรณนิภาหันมามองหน้าอีกฝ่ายสีหน้าตกใจ ก่อนจะรีบดึงมือออกจากการเกาะกุม ตอนนี้หัวใจเธอมันเริ่มเต้นผิดจังหวะชอบกล ฉันก็แค่ลองใจเธอดู แค่นี้ฉันก็รู้แล้วว่าเธอไม่ได้ชอบผู้หญิง งั้นเรามาทำความตกลงกัน เธอคิดว่าเธอจะอยู่ในสถานะคลุมเครือนี้อีกนานแค่ไหนล่ะ 3 เดือนค่ะ แล้วทำไมต้อง3 เดือนด้วยล่ะ ก็หนูว่างแค่3 เดือน แล้วเธอจะไปไหน ทำไมไม่ว่าง หนูจะกลับไปทำงานที่เดิมค่ะ โอเค งั้น3 เดือนนี้ เราจะดีกันตบตาม้าดีไหม พอถึงเวลาเธอก็คืนอิสรภาพให้ฉัน หนูไม่ได้กักขังคุณนี่คะ ไม่กักก็เหมือนกัก เพราะฉันต้องรับผิดชอบในตัวเธอ จนกว่าเธอจะมีคนใหม่ แล้วก็ไปจากที่นี่เอง ถึงวันนั้น ม้าคงจะไม่ว่าอะไรฉันแล้วล่ะ ช่วงนี้เธอก็รีบหาแฟนแล้วกัน พรรณนิภาชำเลืองตามองคนที่พูดเป็นตุเป็นตะ งั้นวันนี้ฉันจะชดใช้ความผิดที่ทำให้เธอมีรอยช้ำด้วยการพาไปซื้อเสื้อผ้า เอาไหม จริงๆนะเธอเป็นคนสวยมากเลยนะ ฉันชอบตาเธอ ทำไมคะ ก็มันดูเศร้า แววตาเธอเหมือนคนอมทุกข์ ณัฐธิดาพูดพลางหันมาส่งยิ้มบางๆ ให้คนที่นั่งจ้องมองท้องถนน โดยไม่สนใจสายตาเธอด้วยซ้ำ ขณะที่ยืนเลือกเสื้อผ้า ก็มีสายตาจับจ้องจากชายรูปร่างหน้าตาดี ที่ยืนเลือกเสื้ออยู่ไม่ไกลมากนัก ซึ่งณัฐธิดาก็ยืนมองอากัปกิริยาของชายดังกล่าวอยู่ไม่ห่าง เธอเดินเข้าไปข้างๆพรรณนิภา พูดเหมือนกระซิบเบาๆที่ข้างหู ค่อยๆหันไปทางซ้ายนะ มีคนแอบมองเธออยู่ พรรณนิภาทิ้งระยะครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆหันไปตามคำบอกกล่าว ตาประสานสายตากับชายดังกล่าวโดยไม่ตั้งใจ เขาส่งยิ้มมา เธอจึงส่งยิ้มตอบกลับอย่างมีมารยาท เป็นไง ณัฐธิดาเอ่ยถามความคิดเห็น คะ ก็หล่อดี พูดเพียงแค่นั้น ณัฐธิดาก็เดินตรงไปยังชายดังกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พรรณนิภามองตามอย่างสงสัย นี่ คุณสนใจผู้หญิงคนนั้นเหรอ ครับ ผมชอบเธอครับ คุณพอจะมีช่องทางให้ผมติดต่อกับเธอได้ไหม ฉันคงจะไม่ถือวิสาสะเอาเบอร์โทรของเธอให้คุณหรอกนะ เอาเบอร์โทรฉันแทนไหมล่ะ ก็ดีครับ ว่าแต่คุณเป็นอะไรกับเธอครับ ฉันเป็นผัวเธอน่ะ เข้าใจหรือยัง วันหลังก็อย่ามองเมียคนอื่นจนเสียมารยาทแบบนี้ ชายหนุ่มทำสีหน้าเจือนทันที ก่อนจะขอตัวเดินออกจากตรงนั้นไปด้วยความอาย ณัฐธิดาเดินกลับมาหาพรรณนิภาด้วยใบหน้าเบิกบาน คุณไปคุยอะไรกับเขาคะ ฉันก็จะไปขอเบอร์โทรให้เธอไง แต่เขากลับไม่ให้ เขาบอกว่ามีเมียแล้ว แย่จังเนอะ แล้วคุณไปขอเบอร์เขาทำไม ก็ขอให้เธอไง ธุระไม่ใช่ พรรณนิภาอดที่จะค้อนคนตรงหน้าเสียไม่ได้ ก็เห็นเธอว่าเขาหล่อ ก็นึกว่าชอบ เธอจะได้มีแฟนเร็วๆไง กลับกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูต้องไปทำกับข้าวมื้อเย็นอีก เธอพอแล้วหรือ เอาหลายๆชุดสิ ฉันอยากเห็นเธอใส่ชุดแบบนี้ทุกวันนะ มันน่ารักดีน่ะ ณัฐธิดาพูดพลางเดินมาหยิบชุดที่แขวนเรียงรายกันอยู่ อีก 4-5 ชุด ก่อนจะนำไปคิดตังค์ที่เคาน์เตอร์ โห คุณซันคะ ทำไมมันแพงขนาดนี้ หนูรับชุดเดียวก็พอแล้วค่ะ ไม่แพงหรอก ฉันซื้อให้สาวๆแพงกว่านี้อีก นั่นมันสาวๆของคุณ แต่หนูเป็นเด็กในบ้าน เด็กในบ้านอะไร เธอก็เป็นเมียฉันนะ พนักงานคิดเงินอดยิ้มให้กับการสนทนาของสองสาวไม่ได้ คุณสองคนนี่น่ารักดีนะคะ ณัฐธิดาหันยิ้มให้ ขอบคุณค่ะ ก่อนจะหันมาส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้พรรณนิภาอีกที กลับกันเถอะ เธอเดินก้าวเท้ายาวออกจากร้าน โดยมีพรรณนิภารีบเดินตาม คุณซันคะ ช่วยพาหนูแวะตลาดสดทีค่ะ ตามคำขอจากคุณเมีย พรรณนิภารีบทำตาค้อนให้กับคำพูดหยอกเย้าของอีกฝ่าย ซึ่งดูท่าทางมันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับเขาไปแล้ว เอามานี่ เดี๋ยวฉันช่วยถือ ณัฐธิดาพยายามดึงถุงผักสดในมืออีกฝ่าย แต่กลับไม่เป็นผล ไม่ได้ค่ะ คุณเป็นเจ้านาย จะมาหิ้วของให้มันไม่ถูกต้อง ก็เธอก็อย่าคิดว่าฉันเป็นเจ้านายสิ ไม่ได้ ตราบใดที่หนูยังกินเงินเดือนบ้านคุณอยู่ หนูก็ไม่สามารถพ้นสภาพความเป็นลูกจ้างได้หรอกค่ะ ตามใจเธอแล้วกันขี้เกียจเถียง เธอจะซื้ออะไรอีกไหม ฉันหิวแล้ว แถวนี้มีร้านกุ้งถัง อร่อยมากๆ เดี๋ยวฉันพาเธอไปกินนะ คุณอยากกินกุ้งถังเหรอคะ เดี๋ยวหนูทำให้กิน เธอทำเป็นเหรอ ค่ะ หนูไม่เคยไปทานตามร้านหรอกค่ะ แต่หนูก็ทำเป็น เพราะลูกสาวเจ้านายที่ทำงานเก่า เธอชอบทาน เลยให้หนูทำดู แล้วเขาบอกว่าอร่อยไหมล่ะ ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าเขามารับหนูไปทำที่บ้านบ่อยๆ เขาอยากกินกุ้งถังหรืออยากกินเธอกันแน่ ณัฐธิดาพูดเหน็บโดยไม่รู้ตัว คุณก็คิดได้เนาะ แล้วมันใช่ไหมล่ะ คุณเจน่ะเขารักหนูแบบน้องสาว เธอรู้ได้ไง รู้สิคะ งั้นเธอมองหน้าฉันสิ แล้วลองบอกสิว่า ฉันคิดอะไรกับเธอ พันนิพาหันมามองก่อนจะทำเป็นถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่ายกับคำพูดที่ยียวน รู้ค่ะ รู้ว่าคุณน่ะ คอยแต่หาเรื่องแกล้งหนูไง ณัฐธิดาขำออกมาเบาๆอย่างชอบใจ เออ เธอน่าจะเปลี่ยนอาชีพใหม่นะ ไปเป็นหมอดูลองดูไหมล่ะ